หวยลาวพัฒนามาแล้วงวดที่แล้วออกสามหกเจ็ดห้า กำลังจะโม้ได้ที่ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสูตรหลุดกระจายดูซ้ายมือเด่นบนล่างเข้านะครับเลขสามตรงกลางเด่นบนหลุดไปล่างนะครับขวามือเด่นล่างเจ็ดหลุดไปบนนะครับ มันมาอยู่สามกับเจ็ดแต่มันผิดที่ผิดทางนะครับมันจับคู่กันไม่ได้ ได้แค่คู่โต๊ดสามกับเจ็ดนะครับ งวดนี้เช่นเคยนะครับผมจะเปลี่ยนเครื่องหมายคำถามเป็นเลขเด่นประจำงวดวันที่แปดมกราคมหกเจ็ดนะครับ ใบนี้ผมเรียกว่าใบสีขาวเดี๋ยวผมจะใส่ไปในคลิปด้วยนะครับ ในคลิปก็จะมีเด่นบนล่างเด่นบนเด่นล่างเด่นสิบหน่วยบนเด่นปักหลักงวดที่แล้วปักหลักผ่านหมดนะครับแล้วก็ต่อด้วยสรุปสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับลองติดตามกันดูในคลิปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่แปดมกราคมหกเจ็ดนะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมสามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับผิดถูกว่าไปตามสูตรทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางฟรีๆเราไปดูด้านในกันเลยนะครับไปครับ เรามาเริ่มกันที่แผ่นแรกเป็นเด่นพันร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนล่างเลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นแปด เก้า เจ็ดนะครับสามารถนำไปจับคู่โต๊ดกับขวามือได้นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับสี่ ห้า หกจับเป็นคู่โต๊ดสี่ตัวนะครับ แล้วก็นำศูนย์ หนึ่ง สอง สามตรงกลางนะครับไปเสียบ ก็จะได้สี่ตัวโต๊ดนะครับ พิจารณากันเองนะครับเราไปต่อกับเด่นพันร้อย เรามาต่อกับเด่นพันร้อยนะครับหรือเด่นล่าง ของเก่าหลุดนะครับใบเก่าหลุดอันนี้สร้างมาใหม่เลขเด่นดูด้านล่างนะครับ ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับเด่นสองศูนย์หนึ่งนะครับพิจารณากันเองนะครับ เราไปต่อกับเด่นบนทุกหลัก เรามาต่อกับเด่นบนทุกหลักหรือร้อยสิบหน่วยใบนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรเก่าหลุดนะครับทิ้งไปแล้ว เลขเด่นดูด้านล่างนะครับ ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นหกศูนย์เจ็ดหรือจะนำไปจับคู่กับขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นคู่โต๊ดสามตัว พิจารณากันเองนะครับ เราไปต่อกับเด่นสิบหน่วยบน เรามาต่อกับเด่นสิบหน่วยบนเลขเด่นดูด้านล่างนะครับ ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นเจ็ดหกสองนะครับสิบหน่วยบนเราไปต่อกับเด่นปักหลักนะครับ มาเริ่มกันที่หลักพันนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักพันก็คือศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง แปดหลักพันกับสิบล่างตัวเดียวกันนะครับพิจารณากันเองนะครับไปต่อกับหลักร้อย เรามาต่อกับหลักร้อยเลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับหลักร้อยก็คือหก เจ็ด สาม แปด ห้า ศูนย์ สี่ กับหลักหน่วยล่างตัวเดียวกันนะครับหลักร้อยกับหลักหน่วยล่าง ไปต่อกับสิบนะครับหลักสิบ มาต่อกับหลักสิบนะครับเลขเด่นดูด้านล่าง ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับหลักสิบก็คือเจ็ด สอง แปด สี่ ห้า หก ศูนย์นะครับพิจารณากันเองนะครับเราไปต่อกับหลักหน่วย เรามาต่อกับหลักหน่วยนะครับใบนี้เป็นสูตรใหม่สูตรเก่าน่าจะหลุดหรือว่าใกล้หลุดนะครับเลือกยากก็เลยสร้างมาใหม่นะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักหน่วยก็คือหก แปด เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง สี่นะครับ พิจารณากันเองนะครับ เราไปต่อกับใบสีขาวนะครับ เรามาต่อกับใบสีขาวนะครับเป็นการรวมเด่นให้อยู่ในใบเดียวนะครับให้ทุกคนได้ดูง่ายขึ้นนะครับงวดที่แล้วออกสาม หก เจ็ด ห้า สามกับเจ็ดเข้าแค่คู่โต๊ะสี่ตัวนะครับไม่มาคู่กันให้ดูซ้ายมือก่อนนะครับบนล่างเข้าเลขสามตรงกลางเด่นบนสามหลุดไปล่างนะครับส่วนเด่นล่างเจ็ดหลุดไปบนนะครับ น่าจะเป็นสาม เจ็ดนะครับข้างล่างออกสาม หก ข้างบนเจ็ด ห้าคนละทิศคนละทางเลย แต่ยังเข้าคู่โต๊ะสี่ตัวอยู่นะครับ งวดนี้แปดมกราคมเด่นบนล่างซ้ายมือนะครับเด่นบนล่างเด่นแปด เก้า เจ็ดนะครับตรงกลางเด่นบนเป็นสูตรใหม่นะครับเด่นหก ศูนย์ เจ็ด ขวามือเด่นล่างก็สูตรใหม่เช่นกันเด่นสอง ศูนย์ หนึ่งนะครับ ลองไปจับชนจับวินหาวิธีจับคู่กันเองนะครับ ให้ใช้ความสามารถส่วนบุคคลนะครับจับเลขเอานะครับใครจับไม่เป็นก็ดูผมสรุปนะครับสองตัวสามตัว แต่ไม่รับประกันความแม่นนะครับผมใช้สูตรเยอะบอกกันทุกคลิปนะครับ ไปต่อกับสรุปเลยนะครับสรุปใบที่หนึ่ง มาต่อกับสรุปใบที่หนึ่งนะครับเป็นสรุปสี่ตัวตรง แต่ไม่ยอมตรงสักทีนะครับคนหมุนไม่แม่นนะครับลาวพัฒนาแปดมกราคมหกเจ็ดนะครับ เลขที่เห็นคือเลขเด่นนะครับตัวสีเขียวๆอันนี้นะครับ อ่าตรงนี้เป็นแต้มรวมนะครับงวดที่แล้วแต้มรวมรอดอยู่สองแต้มนะครับก็คือร้อยสิบกับร้อยหน่วยนอกนั้นหลุดหมด และปักหลัก ส่วนปักหลักรอดทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ หน่วย นะครับ ผ่านทุกสูตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ หน่วย เฉพาะแต้มรวม เหลือหนึ่งร้อยสิบกับหนึ่งร้อยหน่วยนะครับส่วนเลขชุดสี่ตัวงวดนี้ตัวเลขสีแดงๆด้านล่างนะครับ นี่นะครับเน้นๆหรือเน่าๆนะครับสองชุด แปดศูนย์หกสอง เก้าศูนย์หกสอง พิจารณากันเองนะครับตัดเล่นหรือจับวินจับสลับเอานะครับเราไปต่อกับสรุปใบที่สองนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่สองนะครับ สรุปสามตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับลาวพัฒนาแปดมกราคมหกเจ็ดนะครับเลขสีเขียวคือเลขเด่นนะครับส่วนเลขชุดอยู่ด้านล่างนะครับตัวเลขสีแดงๆนี่นะครับรวมทั้งหมดสิบสี่ชุดได้แก่ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ หก สอง สี่ หก สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ สอง หก สอง สอง หก สี่ สอง หก หก สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ หก แปด ศูนย์ เจ็ด แปด สอง เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ผมเลือก ศูนย์ ห้า เจ็ด กับ ศูนย์ หก สอง นะครับผมเลือกสองชุดนะครับผมชอบความชอบส่วนตัวส่วนเพื่อนๆก็พิจารณากันเองนะครับ เราไปต่อกับสรุปใบที่สาม เรามาต่อกับสรุปใบที่สามนะครับเป็นสรุปสองตัวตรง งวดที่แล้วก็หลุดไปล่างนะครับสองตัวลาวพัฒนาแปดมกราคมหกเจ็ด เลขสีเขียวคือเลขเด่นนะครับส่วนเลขชุดเลขสีแดงอยู่ด้านล่าง นี่นะครับรวมทั้งหมดสิบห้าชุดได้แก่ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง ห้า สอง หก สี่ สอง ห้า สอง ห้า เจ็ด หก หนึ่ง หก สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ผมชอบอยู่สองชุดแค่นี้นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับห้า เจ็ด กับหก สอง ผมเลือกแค่นี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆมีเลขเด็ดเลขดัง เลขอาจารย์ท่านอื่นก็ลองนำมาเทียบแล้วก็เลือกตัดสินใจกันเองนะครับ ขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแชร์กันไปเยอะๆนะครับให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ